มีที่นั่งอยู่ไหมมีสักคนหนึ่งก็ได้มาข้างผมเนี่ยซ้ายมือ ต้องดูให้มั่นใจก่อนคนอื่นผมไม่มั่นใจ เออ ออกจากบ่อปลาช่อนยักษ์เข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์ครับ ความและจังหวะครับ ซ้ายมือน้ำตกจำลอง โอ้ยในจุดเดินท่านก็เดินถ่ายภาพหมดเลยนะครับส่วนซ้ายมือนี่ก็สวนสวยจากยุโรปยุโรปกันนะ อยากถ่ายภาพรถสปอร์ตสวยหรูครับท่านที่สองข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ของผู้กำกับโจ้นะของนาย คาเฟ่แมวนะครับคาเฟ่แมว กิ้งก่าแผงคอ ต้นลำใหญ่กรงออสเตรเลีย ทีนี้ปลาเมืองเหมือนปลาที่เงินของคิวบาเขานะครับคิวบาปาล์ม ส่วนขวามือสโตนเฮนนะจำลองจากประเทศอังกฤษ หนึ่งร้อยสามสิบแปดก้อนหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซ้ายมือนี่สวนปาล์มโลกพันสี่ร้อยสายพันธุ์ทั่วโลกในจุดนี้หมดนะ ส่วนสีสันตรงตกตัวนี้ กะลามะพร้าวทะเลมันเป็นรูปแบบอย่างที่เห็นน่ะดูน่ารักน่าแบบรูปหัวใจอะอย่าคิดเป็นอย่างอื่น
แต่เข้าได้อยู่ได้
เนี่ยนะมะพร้าวทะเลฮะเห็นไหมมันมันตะข่าย ตอนนี้ศาลาสีเมืองฮะ ขึ้นประดิษฐานอยู่ข้างบนก็คือหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อสำเร็จครับ ป้ายใหญ่เขียนด้วยก้อนหินครับหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลก ส่วนขวามือตัวนี้ภูเขาเราตั้งเองครับ ภูเขาเราตั้งเอง เพชรเหงกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขวามือสวนไม้ด่างครับน้ำลีลาวดีตะบองเพชรอินโดนีเซีย ส่วนป้ายที่แขวนอยู่ซ้ายมือครับ เขมรเรียกว่าแพรไม้ลั่นแต่เป็นไทยก็พันไม้เลื่อย ป้ายมีแต่ภาษาไทยผมอ่านไม่ออกถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่อ่านออกหมดเลย ตระกูลเฟิร์นและเขาฤาษี ใบใหญ่ ขวามือนี่ก็จะเป็นชวนชม ทางสีฟ้าสองฝั่งก็จะเป็นไม้ประดับ ชวนชมครับ ซ้ายมือเลยจะขายโครงเหล็กนั่นแหละวิธีเพาะพันธุ์มะพร้าวทะเลครับหนึ่งครับ ส่วนขวามือครับ ดูครับ บอนไซเนาะ ต้นดำๆนี่ฝรั่งเรียกว่าตะกาโนและเป็นไทยก็ตะโกนา ชวนชมรากสีทอง ตะบองเพชรลูกใหญ่นี่มาจากจีน ครับมาจากไทนี่ไทน่า ส่วนสีเหลืองอลามตรงนู้นครับอันนั้นไม่ใช่ของจีนนั่นนะอันนั้นมาจากสเปน อยู่บนกระถางครับสับปะรดสีพันดูดอก ถัดมาสับปะรดสีพันดูใบ เพราะว่าดอกไม่มีให้ดูก็เลยได้ดูแต่ใบ ส่วนซ้ายมือครับโชว์ดอกนี่หกจะหกเดือนแล้วครับดอกยังยังใช้สดอยู่ ทางกระถางยักษ์หนึ่งเดียวในโลกที่สวนนงนุชปั้นเองเวียดนามบอกว่าไม่มีใจนำ แลเป็นไทยก็ไม่มีจำหน่าย ตะบองเพชรสูงๆมาจากสเปนนะครับตัวนี้ปาล์มคารุสีของคิวบา ต้นลูกใหญ่ครับ อันนั้นของจีนครับ ปากสีฟ้าสองฝั่งก็คืออากาเวสลับกับลิ้นแม่ยาย เข้าสู่ทุ่งทิวลิปไทยแลนด์ครับ สู่ทุ่งทิวลิปไทยแลนด์ กระถางสองฝั่งขวามือครับอากาเวอินโดนีเซีย ส่วนดอกสี เหลืองแดงสีชมพูนั่นแหละ ในหลอดเดียวกันทั้งดมทั้งทาครับนั่นก็คือโป้ยเซียน ต่างสวนนานาพันธุ์ที่มีมากกว่าสามร้อยชนิด ส่วนซ้ายมือครับตัวนี้ต้นโอรีฟหรือมะกอกฝรั่ง เรามีจำหน่ายครับต้นใหญ่กว่านี้อยู่ ไม่แพงครับ ต้นละแสน เอาไปคิดคิด ปากฝูงนกฟลามิงโก้ ที่จริงแล้วสีขาวกับสีชมพูนั่นแหละมันบินมาที่ห้ามันหิวน้ำมันไปจุกกินน้ำถูกสังสีก็เลยกลายเป็นผีเสื้อทั้งฝูงเลย ภูเขาไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์สูงๆคอยท่านอยู่ฝั่งขวามือนั่นแหละ ท่านไม่ต้องกลัวหลงหรอก วันนี้ก็ศาลาพักผ่อนหย่อนใจทำสำหรับทุกท่านนะ หรือทุกท่านจะไปนั่งจีบกันบนป่าปาล์มก็ได้แต่ขอร้อง เวลาลุกไปจะแบกก้อนหินเราไป ส่วนซ้ายมือครับตัวนี้ข้าวพระพุทธพระศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่อยู่ใต้บาดาล สวนป่าบัว ท่านเดินได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวฮะว่าจะ ไม่ได้ขึ้นรถ ส่วนขวามือครับ จุดนั้นแหละสำหรับนั่งรถกลับท่านไม่ต้องกลัวหลงนะท่านเดินลงรถเนี่ยร้อยเมตรเองตอนนั้นนะ นั่นแหละเขามีการเต้นอยู่ซื้อน้ำแถมดูดดอก รักษาบัตรให้ดี ครับผมผู้ทำหน้าที่พนักงานผู้บรรยายครับขอบพระคุณนะ น้ำใจสำหรับทุกท่านที่อุตส่าห์แวะเยี่ยมเยียนพวกเราชาวสวนนงนุช หวังว่าโอกาสข้างหน้าคงมีโอกาสต้อนรับทุกๆท่านอีก โชคดีนะครับสวัสดีครับ Thank you very much ก่อนลงรถก็อย่าลืมอะไรเด้อ นะครับ นะครับก่อนลงรถก็อย่าลืมอะไร นะครับจะวางไว้บนรถ
เดี๋ยวก็จะมีสวนฝรั่งเศสหนึ่งฝรั่งเศสสองด้วยนะครับ ก็จะมีจะมีรอบๆสวนฝรั่งเศสเลย สวนฝรั่งเศสจะเป็นการจัดสวนในรูปเลขาคณิตนะครับ ด้านซ้ายศาลาสีเมืองครับ ด้านบนก็จะมีองค์พระประธานอยู่สามองค์ที่ประดิษฐานด้านบน แต่ละองค์อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างมีโอกาสก็สามารถขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้ครับมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมเด็จแล้วก็หลวงพ่อเจริญนะครับประดิษฐานด้านบน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม เนสเซอรี่ไม้ภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็วนกลับ ด้านหน้าที่เห็นธงชาติไทยนะก็จะเป็นค่ายลูกเสือ ไม้ใบฟอกอากาศด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีต้นหนวดปลาหมึกนะครับด้านซ้ายมือ ขวานี้จะเป็นเข็มสามสีชมโคด่างนะครับ ด้านขวา ด้านซ้ายก็จะมีพวกบอนสีนะครับบอนสีอยู่ด้านซ้ายมือที่อยู่ด้านใน ด้านขวานี่ก็เป็นต้นหญ้ายักษ์ออสเตรเลียครับขวามือนะ แถวที่สาม ของมรกตด่าง นี่จะเป็นเนอร์เซอรี่ของสับปะรดสีที่สองนะครับเนอร์เซอรี่สับปะรดสีที่สอง ใส่ในขวาที่จะได้ออกไปให้ชมก็ใช้เวลาดูแล สิบถึงสิบห้าปีนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นต้นโมกด่างทองครับ ถัดมานี้ก็จะเป็นหูกระจงแคระนะครับด้านซ้าย นี่ก็จะเป็นต้นตะโกครับด้านซ้ายมือของเราลำต้นดำๆ
กับคนใส่ตะโก
เนอร์เซอรี่เรือนไม้ภายในนะครับตรงนี้ พวกไม้มงคลต่างๆนะครับไม้ด่างไม้มงคลต่างๆ ไม้พวกนี้เรามีจำหน่ายด้วยนะครับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับอยากได้ต้นไม้ไปปลูกที่บ้านนะครับจุดจำหน่ายของเราก็มีเหมือนกันนะครับ
ที่บ้าน
กวักมรกตดำนะครับกวักมรกตใบดำก็มีนะด้านขวามือ นะครับลักษณะใบจะเป็นสีดำก้านดำๆ ส่วนกล้วยไม้นี่ก็ไม่ค่อยมีดอกครับกล้วยไม้ รอฝน หายไปสักนิดนึงก่อนนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นต้นโอลิฟจากสเปน ราคาขายก็อยู่ประมาณต้นละแสน ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นศูนย์ประชุมไนท์ครับศูนย์ประชุมระดับนานาชาตินะครับตรงนี้สามารถรองรับได้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนเลยนะครับ เต่ากาลาปากอสครับเต่าที่คอยาวที่สุดในโลก ซ้ายมือก็สวนบอนไซสวนบอนไซอยู่บนหลังเต่า แล้วก็ยกออกมาจากเนอร์เซอรี่บอนไซนั่นแหละนะครับมาให้ชม
นี่ก็ถึงแล้วนะ